มาครับช่วงนี้ก็จะตามในเรื่องของลูกค้าเดิมที่ สินมั่นคงนะครับที่เป็นประกันรถยนต์นะฮะ ที่มีผลบังคับอยู่แล้วก็เราใช้ถือความคุ้มครองอยู่หรือว่าเพิ่งต่อไปหรือว่าใกล้จะหมดหรือว่าอะไรเงี้ย ที่ยังมีความคุ้มครองอยู่นะฮะ คือตอนนี้สถานการณ์คือยังไม่ได้ ทราบแนวทางที่ชัดเจนมีแต่ข่าวนะครับมีแต่ข่าวว่า จะย้ายไปให้ความคุ้มครองที่บริษัทโน้นบริษัทนี้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะดำเนินการได้ก็ขึ้นอยู่กับว่าคปภ.ทำงานเมื่อไหร่ยังไงประกาศแจ้งเมื่อไหร่แล้วก็ต้องดำเนินต้องดำเนินการอะไรบ้าง ผู้เอาประกันทุกคนจะต้องตัดสินใจยังไงบ้างทำอะไรยังไงบ้างเท่าที่มีก็คือว่าย้ายถ้าย้ายเนี่ย ก็ต้องไปยืนยันครับอาจจะต้องมีการยืนยันว่าเออเรายอมรับย้ายแล้วก็ไปรับเงื่อนไขกับบริษัทใหม่ที่จะย้ายไปเราโอเคหรือเปล่าต้องไปดูทีแล้วก็ ใครที่ไม่ย้ายก็จะต้องทำเรื่องขอรอนะครับถ้าเกิดจะต้องไปที่กปวนะจะต้องไปขอเบี้ยคืนนะครับตามทวงหนี้เหมือนกับทวงหนี้เจอจ่ายจบเลยนะครับส่วนคนที่ทวงยังไม่ได้รับการเคลมรถซ่อมแล้วยังไม่ได้มีหลายคนทักมานะครับว่ารอนะครับแจ้งว่าจะจ่ายภายในวันนั้นวันนั้นวันนี้วันนั้นวันนี้แต่ถึงวันแล้วยังไม่ได้อันเนี้ย มีโอกาสที่จะมีปัญหาแล้วรออีกยาวทีเนี้ยก็ต้องรอครับมันต้องรออย่างเดียวทีนี้ มันเป็นเรื่องที่เราไม่สมควรที่จะปล่อยให้มันรออย่างนั้นนะครับแต่ถ้าสิ่งที่มันเกิดไปแล้วแล้วเราสำรองไปแล้วเราต้องรอติดตามสถานการณ์เพื่อติดตามว่าจะ ติดตามเงินสินไหมตรงนี้ยังไงต่อไปรอคปภ.ประกาศส่วนคนที่เป็นกังวลที่ยังไม่ได้เกิดการเคลมนะครับ แต่ถือประกันอยู่นะฮะอันเนี้ยถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีแล้วนะครับที่ยังไม่เกิดการเคลมแต่ว่า เราจะปล่อยถือไว้ให้มันเกิดทำไมนะฮะถ้ามันเกิดเหตุปุ๊บเนี่ย เราก็รู้อยู่แล้วครับว่ามันยากลำบากนะครับสถานการณ์บริษัทยังยังเคลียร์ไม่ได้นะครับตอนนี้นะครับมีทั้งเรื่องของคดี ศาลปกครองกลางนะครับที่เขาฟ้องร้องกันนะฮะอยู่ค้างคาอยู่นะครับคปภ.ก็ อาจจะยัง สั่ง ดำเนินการขั้นต่อไปโดยเด็ดขาดก็ยังไม่ได้นะครับทีนี้สิ่งที่เราจะทำได้คือบริหารความเสี่ยงตัวเองด้วยการที่เรา ศึกษาไปดูเบี้ยประกันที่อื่นนะครับสำหรับโดยเฉพาะประกันรถยนต์นะครับเบี้ยประกันที่อื่นนะฮะอันนี้ผมต้องต้องต้องแจ้งอย่างนี้เลยเพราะว่า เรารอไม่ได้หรอกครับเพราะว่าถ้าใช้รถใช้ถนนทุกวันแล้วเกิดเหตุเนี่ยเราต้องการความสะดวกในการเคลมนะครับเพราะบางทีบางครั้งเนี่ยค่าส่งค่าซ่อมอะไรเราไม่ได้สำรองไว้จ่ายขนาดนั้นกันนะฮะแต่ถ้าใครพร้อมใครไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไรนะครับและยังโชคดีครับยังมีอีกสองบริษัทนะที่เขารับพิจารณาแมทเบี้ยให้นะฮะโดยที่แมทเบี้ยในราคาที่ อาจจะเท่าเดิมและใกล้เคียงนะครับความคุ้มครองเท่าเดิมและใกล้เคียงที่จะรับเอาประกันให้กับรถเรานะครับอันนี้ภาคสมัครใจนะภาคสมัครใจนะถ้าเป็นพรบอันนั้นไม่ซีเรียสครับเบี้ยประกันมัน fix rate ไว้อยู่แล้วนะฮะหลักหกร้อย หกร้อยกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยฮะ ครับผมแต่ว่าอันเนี้ยนะฮะ มันต้อง match เบี้ยก่อนนะฮะเขาต้องดูว่ารถรุ่นนี้อันเนี้ยครับสามารถ match เบี้ยความคุ้มครองให้ได้ไหมนะครับเขาก็มีเงื่อนไขเรื่องความคุ้มครองแต่ว่าเบื้องต้นเขารับ match เบี้ยให้ก่อนมันคือโอกาส เดียวโอกาสที่ดีที่สุดณตอนนี้นะฮะโอกาสที่ดีที่สุดณตอนนี้ที่เราจะ ไป match เบี้ยแล้วทำที่ใหม่ในราคาเบี้ยที่มีโอกาสได้เท่าเดิมเราไม่ต้องไปกังวลว่าเราไปทำที่อื่นอ่ะแล้วเบี้ยมันแพงขึ้นเบี้ยแพงขึ้นเบี้ยสูงขึ้นบางที่เขาสูงขึ้นตามเขามันอยู่ที่บริษัทเขาจะรับความเสี่ยงไงนะฮะเพราะฉะนั้น ให้เราเนี่ยเช็คแมทเบี้ยไว้เลยนะครับ จะทำไม่ทำไปตัดสินใจเมื่อไหร่ยังไงไปตัดสินใจแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่บริษัทสองบริษัทนี้เขาเลิกรับแมทเบี้ยเราก็หมดโอกาสครับก็ทำที่อื่นไปนะครับก็อาจจะเป็นถ้าจากชั้นหนึ่งถ้ามันแพงไปเราอาจจะต้องขยับลงมาเป็นสองบัตสองบวกอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าถ้าใครที่อยากจะทำชั้นหนึ่งในราคาเดิมนะฮะ อย่าไปกังวลครับว่าที่เดิมนะฮะ ว่ามันถูกอยู่แล้วเขาให้เราถูกแล้วเราเสียดายตรงนี้ไงเสียดายเสียดายเสียดายว่าเออเบี้ยมันถูกเขาให้เราถูกเราอยู่กับเขามานานเป็นลูกค้าชั้นดีแต่เขาให้เบี้ยเราถูกแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่า ไม่ได้อยู่ที่เบี้ยถูกเบี้ยแพงแล้วอยู่ที่ว่าเคลมแล้วมันเคลมได้ไหมอ่ะเคลมแล้วเขาจ่ายให้เราได้ไหมเคลมแล้วสะดวกหรือเปล่า แล้วเกิดเราถ้าเกิดเราไปชนคนที่เดือดร้อนเขาก็เคลมเราไม่ได้ไปกับเราไม่ได้นะสมมุติว่าเราผิดเนี่ยประกันเราอยู่กับบริษัทที่ยังเคลมไม่ได้อย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้แตกต่างจากไม่มีประกันนะฮะวิ่งไปชนชาวบ้านเขาชนชาวบ้านเขาเนี่ยรถเขาเสียหายเขาไปซ่อมนะครับแล้วถ้าเกิดรถเขาไม่มีประกันของเขาเองโอเคถ้าเขามีประกันของเขาเองเขาก็ใช้สิทธิ์ของเขาเองก็ให้บริษัทไปไล่บี้เองแต่ว่า ถ้า รถ คู่กรณีเราที่เขาเป็นฝ่ายถูกเนี่ย เขาไม่มีประกัน หมดสิทธิ์เลยครับต้องรอไปกับเราอย่างเดียวนะครับคือสร้างความเสียหายอีลุงตุงนางคราวนี้นะครับ นะฮะพรบก็เหมือนกันนะครับพรบจะซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้แต่ว่าถ้าถ้ามีอยู่มันก็ยังมีหน่วยงาน กองทุนทดแทนผู้ประสบภัยจากรถอยู่แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้รับความสะดวกเท่ากับ การที่เราซื้อที่ใหม่นะฮะถ้าเราซื้อที่ใหม่เนี่ย บริษัทอื่นเขาก็จะพร้อมจ่ายเวลาเกิดเจ็บป่วยเราไปชนเขาเหมือนกันนะครับแล้วใช้เราพรบเราเบิกหรือเราใช้พรบตัวเองเบิกเนี่ยนอนโรงพยาบาลเข้าไปเนี่ยไม่ต้องมีปัญหาครับเข้าโรงพยาบาลไหนก็ได้ครับเวลาเกิดเหตุเราต้องฉุกเฉินเราต้องเข้า เข้าโรงพยาบาลได้รับการรักษาอย่างเร็วที่สุดนะฮะอันเนี้ย คือประกันพรบตัวเนี้ยมันก็ต้องสำคัญในเรื่องของความสะดวกนะครับอันนี้นะฮะก็ย้ำนิดนึงนะครับ เช็คเบี้ยที่ใหม่ครับผมอย่ารอครับผมอย่ารออย่าลังเลอย่าตัดสินใจเพราะว่าถ้าเกิดเสร็จแล้วอ่ะคุณจะมาเข้าลูปกับคนที่เขาแบบเคลมแล้วยังไม่ได้เงินไงนึกออกไหมอันเนี้ยด้วยความปรารถนาดีนะฮะผมที่แนะนำนะครับถ้าใครสนใจนะถ้าใครสนใจเช็คแมทเบี้ยนะฮะ แอดเข้ามาเลยนะครับแอดเข้ามาเลยนะครับ ส่งหน้าสำเนาเล่มส่งหน้ากรมธรรม์นะครับมาเช็คก่อนนะฮะ ถ้าบริษัทเขารับตอบรับกลับมาแล้วให้ความคุ้มครองในราคาเบี้ยเท่าเดิมความคุ้มครองเท่าเดิมเราได้ให้รีบรักษาไว้ครับให้รีบเอาโอกาสนี้ไว้เลยนะครับแต่ถ้า ขยับขึ้นมานิดหน่อยแต่ก็ยังพอรับได้ก็รีบเหมือนกันก็อาจจะต้องลองเทียบกับดูหลายๆที่อันเนี้ยคือผมสามารถที่จะเช็คให้หลายๆที่ให้ทุกคนได้เลือกได้ตัดสินใจได้นะครับอันนี้นะนะครับไม่ต้องไปลังเลครับผมยังไงก็ทักทายเข้ามานะฮะ อย่าไปซีเรียสครับทำไม่ทำผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าคือถ้าเวลาคนทำแล้วมันคนเยอะไงคนเยอะเขาขอเช็คแมทเบี้ยเขาใช้คนทำงานนะฮะแล้วทีเนี้ยมันช้าอยู่แล้วถ้าเป็นจำนวนมากและเข้ามาพร้อมกันนะครับมันจะต้องรอคิวบทเราอยากเราอยากจะได้ดังใจเช็ครอปุ๊บแล้วจะเอาปุ๊บปรับตอนนั้นน่ะมันจะไม่ได้ไงนะครับมันต้องรอนะฮะยังไงก็ รีบครับทักมาก่อนก็มีโอกาสได้ก่อนนะครับทำก่อนได้ก่อนสบายใจก่อนนะครับใช้ชีวิตปกติก่อนแล้วไปทำเรื่องอื่นครับสวัสดีครับ